การท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธ เพียวทีวี ปรัชญาเหนือโลกวันนี้พามาดูวิหารพระพุทธเมตตา นะครับ ซึ่งมีความสวยงาม เป็นอย่างยิ่งนะครับ วิหาร พระพุทธเมตตา ซึ่งมีลวดลาย กนกไทยที่วิจิตรสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ นะครับ ที่วัด นะครับ วิหารพระพุทธเมตตาก็มีความสวยมีความงามดังที่เห็นกัน